สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน 2558 นะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future นะคะ เมื่อวานนี้ก็ปิดร่วงลงไปที่ระดับ 873 จุดนะคะ ก็ตามทิศทางของดัชนี Set 50 ที่ดิ่งลงกว่า 1.28% นะคะ ท่ามกลางแรงขายของกลุ่มสื่อสารนะคะ ที่มีออกมาจาก ความกังวลในเรื่องของผลกระทบจากค่า ใบอนุญาตคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ที่มีการประมูลกันไปเนี่ยออกมาสูงกว่าที่คาดการณ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการแข่งขันที่น่าจะรุนแรงขึ้นนะคะสำหรับผู้ประกอบการให้บริการ โทรศัพท์นะคะ ก็มองว่าในส่วนของ หุ้นกลุ่มอื่นๆเองนะคะ ก็ยังขาดปัจจัยหนุนที่จะเข้ามาช่วยผลักดันให้ปรับตัวขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันในวันนี้เองเนี่ยก็มองว่ายังไม่ได้มีอะไรใหม่เข้ามา นักลงทุนยังคงรอดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในสัปดาห์หน้านะคะ เนื่องจากว่าก็ยังจะเห็นตลาดในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยวันนี้ปิดเร็วนะคะ เนื่องจากวันขอบคุณพระเจ้าหลังจากที่เมื่อคืนก็ ปิดทำการไปนะคะ ก็ทำให้ขาดปัจจัยที่จะเข้ามาชี้นำตลาดนะคะ ทั้งในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ในส่วนของตัวตลาดหุ้นตลาดน้ำมันนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยก็ยังคาดการณ์ในเรื่องของโอกาสที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนะคะ ก็ยังเป็น ประเด็นหลักอยู่นะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของยุโรปอาจจะเห็นการดีดตัวขึ้นมาของตลาดหุ้นหลายๆประเทศนะคะ เนื่องจาก ในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน แล้วก็คาดการณ์ว่า ECB จะมีมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเพิ่มเติมนะคะ ในการประชุมวันที่ 3 ธันวาคมนี้ ส่วน เรื่องของแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะ ก็มีออกมาต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของฟิวเจอร์ 1,723 สัญญานะคะ แล้วก็ในส่วนของสถาบันขายร่วงมา 4,470 กว่าสัญญา ในข้างฝั่งของตลาดหุ้นเองเนี่ยนักลงทุนสถาบันก็ยังอยู่ข้างขาย 1,500 กว่าล้านนะคะ ทำให้จึงต้องจับตาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของนักลงทุนสถาบันที่ยังไม่เห็นการกลับเข้าซื้อแม้ว่าดัชนีจะปรับตัวลดลงมานะคะ ตัว S50Z15 วันนี้จึงน่าจะแกว่งตัวผันผวนยังอิงในทางอ่อนตัวการ rebound กลับขึ้นมายังเป็นไปอย่างจำกัดนะคะ ไม่น่าผ่านระดับ 878 จุด แล้วก็มีโอกาสลงไปทดสอบระดับ 868 จุดวันนี้นะคะ กลยุทธ์การลงทุนก็เมื่อวานยังไม่สามารถเปิดสถานะ short ได้นะคะ วันนี้รอเปิดครั้งที่ 876 จุดนะคะ เป้าหมายทำกำไร 868 แล้วก็ตัดขาดทุนเหนือจุดเปิด 4 จุด ส่วน Single Stock Future นะคะ เมื่อวาน cut loss ในส่วนของ b l a Z15 ไปวันนี้แนะนำเข้าเก็งกำไรในส่วนของ InTouch Z15 นะคะ เมื่อวานก็ปิดไปที่ระดับ 6.25 บาทนะคะ สัญญาณทางเทคนิคก็เห็นแท่งเทียนเนี่ยเป็น bearish ชัดเจนนะคะ volume ค่อนข้างหนาแน่น เครื่องมือ MACD ให้ค่าสัญญาณลบใต้เส้น zero line นะคะ ในแง่ของพื้นฐานเอง มองว่า ก็ได้รับแรงกดดันจากภาพรวมเศรษฐกิจ บ้านเราที่ฟื้นตัวค่อนข้างช้าในปีนี้นะคะ แล้วก็ความเสี่ยงจากการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นในธุรกิจมือถือนะคะ หลังการประมูล Banana 4G ของ Advance ก็ทำให้ส่วนแบ่งรายได้จาก Advance แล้วก็ไทยคมน่าจะลดลงนะคะ แนะนำ Short Intars Z15 ที่ระดับ 67.40 บาทนะคะ เป้าหมายทำกำไร 64 บาท แล้วก็ตัดขาดทุนเหนือระดับ 68.40 ค่ะ สวัสดีค่ะ